Oh my god, don't you know that I'm savage 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกกวางยา ไม่ใช่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกจากสาวกวางยานะครับนั่นก็คือวินเทอร์จากวง aespa นั่นเอง ในตอนนี้นะครับวินเทอร์นั้นกำลังได้รับความสนใจจากเพลงนะครับที่วินเทอร์นั้นร้องให้กับแฟนๆฟังในแอปพลิเคชัน BUBBLE นั่นเองใน BUBBLE นะครับวินเทอร์นั้นเนี่ยเธอก็ได้นำเอาเพลงฮิตทั้ง 10 เพลงนะครับมาร้องให้แฟนๆฟังเป็นท่อนสั้นๆ เป็นช่วงสั้นๆ ในแต่ละเพลงนะครับแล้วก็ร้องให้แฟนๆฟังผ่าน BUBBLE นั่นเอง แต่ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับที่แฟนๆนั้นก็คาดเดากันไว้ว่าเพลงสุดท้ายที่วินเทอร์นั้นเนี่ยเธอได้ร้องขึ้นมานั้นอาจจะเป็นการสปอยเพลงใหม่หรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าหลังจากนี้นั้นเนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆปล่อยมาเกี่ยวกับ aespa แล้วก็การคัมแบ็กครั้งใหม่ของพวกเธอหรือเปล่านะครับแต่ว่าในตอนนี้เราขอมาพูดถึงเพลงฮิตนะครับที่วินเทอร์นั้นเนี่ยนำมาร้องให้กับแฟนๆฟังนะครับซึ่งเสียงวินเทอร์นั้นเนี่ยหวานมากๆเพราะมากๆเรียกได้ว่าเป็นน้ำเสียงที่กินใจมากๆนะครับถ้าใครได้เปิดฟังในช่วงกลางคืนก่อนนอนเนี่ยเราคิดว่าทุกคนนั้นจะต้องฝันดีแบบ dreams come true แน่นอนนะครับสำหรับเพลงแรกนะครับที่วินเทอร์นั้นเนี่ยเลือกนำมาร้องให้แฟนๆฟังใน BUBBLE นั่นก็คือเพลงของรุ่นพี่ร่วมค่ายที่เพิ่งจะคัมแบ็กมาเลย นั่นก็คือเพลง Feel My Rhythm ของ Red Velvet นั่นเองนะครับและเพลงที่2เนี่ยก็เป็นการโปรโมทขายของเพลงตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเพลง Forever Forever ของ aespa นะครับวินเทอร์เนี่ยเธอก็ร้องท่อนนี้มาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังเสียงหวานๆก่อนนอนกัน และเพลงต่อไปที่วินเทอร์เลือกนำมาร้องให้แฟนๆฟังก็คือเพลง If It Is You ของพอคิมนะครับวินเทอร์เนี่ยก็เลือกเอาท่อนฮุกมาร้องให้แฟนๆฟังนะครับ너를 따면 떨 것 같아 เพลงที่ 4 นะครับ นั่นก็คือเพลง If You ของ Big Bang นะครับ Winter นั้นเนี่ยเธอก็เลือกเอาเพลงฮิตๆของรุ่นพี่ในวงการมากมายนะครับมาร้องให้กับแฟนๆฟัง และนอกจากนั้นก็ยังมีเพลงต่อไปนะครับคือเพลงที่มีชื่อว่า The Lonely Bloom Stands Alone นั่นเองนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพลงต่อไปที่ Winter เลือกนำมาร้องนั่นเนี่ยก็เป็นเพลงของรุ่นพี่แทยอน ซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆอีกหนึ่งเพลงนะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Time Spent Walking Through Memories นะครับและอีกหนึ่งเพลงของแทยอนนะครับวินเทอร์นั้นก็เลือกนำมาร้องเช่นกันเรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเจือจูนกันมากๆเลยนะครับระหว่างวงรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมค่ายที่ในเพลงแรกเนี่ยก็ได้นำเอา Feel My Rhythm ของ Red Velvet ที่เพิ่งจะคัมแบ็กไปมาร้องแล้วนะครับในเพลงนี้เนี่ยก็ยังเลือกเอาเพลง I Envy You ของแทยอนที่เพิ่งจะคัมแบ็กไปเช่นกันมาร้องเพื่อช่วยโปรโมทวงรุ่นพี่อีกด้วย และเพลงนี้เนี่ยวินเทอร์ก็เลือกเอาท่อนร้องที่ดีมากๆและโชว์พลังเสียงของตัวเองแบบเบาๆด้วยนะครับให้แฟนๆฟัง นั่นก็คือท่อนที่ร้องว่า No I can love you ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เพลงต่อไปเนี่ยก็ยังคงมีอีกนะครับวินเทอร์นั่นเนี่ยเธอขนเพลงมากมายหลายเพลงมาร้องให้กับแฟนๆฟังเลย และเพลงต่อไปก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Grow Up ของซนเดียนั่นเองนะครับ ตามมาด้วยอีกหนึ่งเพลงนะครับซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่ดังมากๆอีกด้วยนั่นก็คือเพลง How Can I Love the Heartbreak You're the One I Love นะครับเป็นเพลงของอักมูหรือว่าอักดงมิวสิเชียนนั่นเอง ซึ่งวินเทอร์นะครับก็นำท่อนร้องของเพลงนี้โดยมาร้องให้แฟนๆฟังว่า 어떻게 넌까지 사랑하겠어 넌 사랑하는 거지 และก็ยังมีเพลงสุดท้ายนะครับทุกคนซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่หลายๆ คนนั้นเซอร์ไพรส์มากๆว่ามันคือเพลงอะไร เพราะวินเทอร์นั้นเนี่ยเธอไม่ได้ร้องเป็นท่อนร้องที่มีเนื้อร้องที่ชัดเจนนะครับแต่เหมือนเป็นการฮัมเพลงซะมากกว่า ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ยังจับใจความไม่ได้เลยว่ามันคือเพลงอะไร เป็นเพลงของรุ่นพี่ค่ายไหนหรือว่ารุ่นพี่ร่วมค่ายหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเพลงจากประเทศอะไรก็ยังไม่รู้นะครับแต่ก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับที่คิดว่าเพลงที่วินเทอร์นั้นฮัมมาในเพลงสุดท้ายนั้น จะเป็นเพลงใหม่หรือเปล่า เป็นการสปอยเพลงใหม่ของ aespa หรือเปล่านะครับที่อาจจะมีการคัมแบ็กในเร็วๆนี้ก็ได้ ซึ่งทำนองเพลงที่วินเทอร์นั้นเธอสปอยมาเนี่ยก็จะร้องประมาณว่าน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 า ประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งมันเนี่ยก็ฟังไม่ค่อยรู้เลยว่าจะเป็นเพลงของรุ่นพี่วงไหนเป็นเพลงอะไรนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็คิดกันไปว่าเพลงนี้จะเป็นการสปอยเพลงใหม่ของวินเทอร์ที่ออกมาสปอยก่อนที่จะมีการคัมแบ็กของ aespa หรือเปล่านะครับยังไงเนี่ยใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลงนี้ หรือว่าพอจะคุ้นทำนองเพลงนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่ามันคือเพลงของใคร เป็นเพลงที่มีชื่อว่าเพลงอะไร แต่ว่าหากว่าใครยังไม่รู้เนี่ยหรือคิดว่าเพลงนี้นั้นเป็นการสปอยเพลงใหม่ของ aespa หรือเปล่าก็ลองมาพูดคุยกันได้เลยนะครับซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นนะครับก็มีแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตหลายๆคนเลย ออกมาชื่นชมเทคนิคการร้องเพลงของวินเทอร์นะครับที่เธอนั้นเนี่ยร้องเพลงได้ดีมากๆทั้งๆที่นี่ยังไม่ได้เป็นการร้องที่จริงจังไม่ได้เป็นการ cover ที่จริงจังนะครับเป็นเพียงแค่การร้องเพลง แล้วก็อัดเสียงส่งมาให้แฟนๆฟังผ่านแอปพลิเคชัน BUBBLE เท่านั้นเองแถมแต่ละเพลงที่เลือกมานั้นเนี่ยก็ยังเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงและก็หลายๆคนรู้จักเลยแฟนๆก็เรียกร้องกันนะครับว่าอยากให้ cover สักเพลงหนึ่งแบบเต็มๆเพลงให้แฟนๆนั้นได้รับฟังกันยังไงเนี่ยใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ หรือว่าอยากให้วินเทอร์นั้นร้องเพลงไหนแบบเต็มเพลงสักหนึ่งเพลงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับถ้าให้เราเลือกเนี่ยเราอยากฟังวินเทอร์ร้องเพลง If It Is You ของพลอยคิมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราชอบยังไงเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าวินเทอร์นั้นเนี่ยเธอจะรับฟังเสียงจากแฟนๆแล้วก็เลือกสักหนึ่งเพลงเนี่ยมาร้องแบบเต็มๆให้พวกเราฟังกันหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเพลงสุดท้ายที่วินเทอร์นั้นเธอฮัมขึ้นมานั้นเนี่ยจะเป็นเพลงอะไรจะเป็นการสปอยเพลงใหม่ของ aespa หรือเปล่ายังไงก็มารอติดตามกันอีกทีนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาเนี่ยเราจะรีบนำมาทำคลิปมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลย ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ